สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Judgement Tarot นะคะ วันนี้ก็กลับมาแล้วหลังจากที่มีหายไป เกือบ 2 เดือนมั้งนะคะ เนื่องจากติดธุระส่วนตัวแล้วก็ประสบอุบัติเหตุนะคะ ไม่มีอะไรมาก ตอนนี้ใกล้หายแล้วนะคะ ก็อยู่ที่อีกประมาณ 5-10% ที่ จะกลับมาใช้ขาข้อเท้าได้ปกตินะคะ ซึ่งบอกก่อนว่าไม่มีอะไรต้องห่วงนะคะ สบายดีหายดีแล้วนะคะเหลืออีกนิดหน่อยนะคะ ใช้ชีวิตได้ปกติแล้ว คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะคะ ฉลองครบรอบ 6 ปี เมย์จะทำคลิปของแต่ละราศีแยกให้เลยนะคะสำหรับทุกๆราศี แล้วก็มีส่วนลดการดูดวงนะคะ แล้วก็ส่วนลดสร้อยหินนะคะกำไลหินที่เมย์จัดทำให้เฉพาะบุคคล 10% นะคะ 10% การดูดวง แล้วก็ 10% ของกำไล คนที่ติดตามเมย์มา 5 ปี 6 ปี หรือเคยดูดวงกับเมย์มาตลอดเนี่ย จะรู้ว่าค่าครูเมย์ไม่ได้ขึ้นเลยนะคะ เมย์รักษาไว้ที่เท่าเดิมนะ ปกติไม่ค่อยมีโปร แต่วันนี้รู้สึกว่าครบรอบ 6 ปีแล้ว ก็อยากจะแบบว่ามีอะไรพิเศษให้ FC บ้างนะคะ ก็ตามนี้ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงต่อกันเลยนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะชาวราศีสิงห์นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นความรักของลัคนาราศีสิงห์นะคะ หรือว่าชาวราศีสิงห์ดูได้ทั้งลัคนาดูได้ทั้งราศีนะคะ จะเป็นคำทำนายตลอดเดือนตุลาคมนะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มดูไพ่เนี่ย เราจะมาพูดกันในเรื่องของดวงดาวกันก่อนนะคะ ดวงดาวจะมีผลกับคนที่ลัคนาราศีสิงห์นะคะ มากกว่าคนที่ราศีสิงห์อย่างเดียว ลัคนาดูยังไง ลัคนาคือเอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดมาคำนวณพร้อมกัน เพื่อหาลัคนานะคะ ราศีก็จะเอาจากวันที่แล้วก็เดือนเกิดเฉยๆเนาะ อ่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ราหูเนี่ยดาวราหูเป็นเจ้าเรือนความรักนะคะ ตอนนี้เดินได้ ตอนนี้อยู่บ้านตัวเอง ตอนนี้ราหูเนี่ยอยู่ที่ราศีกุมได้มาตรฐานเป็นเกษตร ถ้าคุณโสดเนี่ยไม่รู้สึกว่าความรักคุณไม่ขาดสายหรอก มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าข้อเสียคือมันอยู่คู่กับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณ คือพอมันมาอยู่รวมกันเนี่ย มันก็เลยทำให้ความรักใหม่เนี่ยมันมีอุปสรรคนะคะ มีปัญหา ซึ่งจริงๆ2ดาวเนี้ยมันข้อดีคือมันเป็นคู่มิตรกัน ถ้ามันมีปัญหา มันมีอุปสรรค เมย์รู้สึกว่าคุณกับคู่ของคุณเนี่ย ก็ ยังสามารถที่จะจับมือร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานี้ไปได้นะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยมีเข้ามาให้เลือกแต่ว่าอาจจะยังไม่สามารถที่จะชัดเจนนะคะได้ในความรักความสัมพันธ์เนาะคือคุยไปก่อนเลือกไปก่อนยังไม่ต้องจริงจังกับความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ เนาะ ดูแล้วก็คร่าวๆประมาณนี้ส่วนคนมีคู่อย่างที่บอกไปถ้ามีปัญหามีอุปสรรคเป็นรู้สึกว่าก็สามารถที่จะเป็นคู่มิตรเป็นเพื่อนคู่คิด ช่วยกันจับมือข้ามปัญหานี้ผ่านกันไปได้นะคะมันไม่ได้มี อะไรที่เมย์รู้สึกว่ามันแก้ไขไม่ได้นะโอเคต่อไปนะคะจะเป็นคำทำนายโดยการใช้ไพ่นะคะ การใช้ไพ่เนี่ยเราจะอ่านพลังงานนะคะเน้นพลังงานเนาะ มาดูว่าพลังงานความรักของชาวราศีสิงห์นะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง Thinking Woman หมายเลข 47 Door to Values หมายเลข 31 ใต้สำรับเป็นไพ่ Anxiety หมายเลข 18 มีเรื่องให้ต้องคิดต้องกังวลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์เมย์รู้สึกว่าเรื่องของการเงินอาจจะเด่นกว่านะคะถ้าตอนนี้เครียดมีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์ ยังถ้ามันยังแก้ไขไม่ได้เนี่ยเอาเวลาไปโฟกัสกับการงานการเงินก่อนเพราะว่าโอกาสทางการเงินคุณกำลังจะมีนะคะแล้วก็มันเหมือน มันจะมีประตูเข้ามาในเรื่องของ ประตูแบบเขาเรียกว่าอะไรประตูของความร่ำรวยกำลังเปิดให้กับคุณนะคะอ่ะ ไหนดูซิ Milk and Honey หมายเลข51 Co-create หมายเลข40นะคะใต้สำรับเป็นไพ่ Breathe ถ้าคุณเองคิดเยอะคิดมากนะคะเครียดอยู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์การฝึกสมาธิการค่อยๆหายใจเข้าหายใจออกนะคะใจเย็นๆลอง ถ้าปัญหาไหนเนี่ยมันยังแก้ไขไม่ได้ปล่อยมันไปก่อนนะคะให้เวลาแก้ไขในตัวของมันเอง ให้บอกว่าถ้าคุณเองอ่ะมีคู่แล้วมีความสัมพันธ์แล้วนะคะก็คือการที่ช่วยกันสร้างช่วยกันหาช่วยกันประนีประนอมช่วยกันประคับประคองความสัมพันธ์จะทำให้คุณทั้งสองคนน่ะเห็นความสุขนะคะเห็นความสัมพันธ์ที่ดีอีกครั้งหนึ่งจะได้กลับมามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ช่วงเวลามันอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาทดสอบความสัมพันธ์ แต่เมย์มองว่าถ้าคุณจับมือไปด้วยกันแก้ไขไปด้วยกันมันผ่านไปได้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานของคุณนะคะก็มาฟังต่อกันได้เลยนะ ไพ่อันนี้จะเป็นการเช็คพลังงานเท่านั้นนะคะ มาดูกันว่าลัคนาราศีสิงห์นะคะ ความรักคุณเป็นยังไงพลังงานคุณตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะความคิดความอ่านความรู้สึกคุณเป็นอย่างไรคะ 4 ดาบนิ่งเฉยอยากพักผ่อน บางคนคุณอาจจะไม่สบายมีปัญหาสุขภาพช่วงนี้นะ เด็กถือดาบ 10 เหรียญ การเงินดีมาก 2 เหรียญ เอ้ย 2 ไม้เท้า เดินทางต่างประเทศฉ่ำมาก เดินทางบ่อยนะคะ 9 ถ้วย มีโอกาสที่จะ สมหวังในเรื่องของการเงิน สมหวังในเรื่องของการเดินทาง เรื่องความรักเหมือนคุณ อาจจะรู้สึกว่าอยากพักก่อนก็ได้นะ 4 ดาบขยาย 8 เหรียญ 4 ดาบเนี่ยเหมือนความพลังงานของคนที่คุณกับแฟนเนี่ยพักลบกัน นะคะ แล้วมาจับมือนะคะ ร่วมกัน โดยการที่ช่วยกันหาเงินดีกว่า เอาเวลาไปหาเงิน เอาเวลา ไปหาอะไรทำร่วมกันดีกว่า ที่มันสร้างสรรค์กว่าการมานั่งทะเลาะกันตลอดเวลา ใต้สำรับเป็นไพ่8เหรียญ การเงินคุณดีมากนะ ชาวราศีสิงห์ เป็นการดูเรื่องความรักแต่การเงินของคุณค่อนข้างดีแล้วดีมากๆนะคะ เดี๋ยวปัญหาคลี่คลายมันจะผ่านไปเอง ดาวเสาร์จะอยู่ตรงนี้จนถึงเดือนกุมภา ถ้าไม่จำไม่ผิดนะ ประมาณกุมภาปีหน้านะคะ ปัญหาที่มันเจออยู่ตอนนี้มันอาจจะคลี่คลายไปได้หลังจากนั้น เดี๋ยวรอดาวย้ายแล้วค่อยมาดูกัน เพราะว่าเมย์จะอัปเดตดาวให้ทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ ว่าความรักของคุณในแต่ละเดือนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่สำหรับเป็น9เหรียญตอนนี้เรื่องเงินเด่น ถ้าความรักมันเหนื่อยมันหนักก็ เอาเรื่องเงินก่อนนะคะ ทิ้งมันไว้ก่อน จริงๆช่วงนี้เมย์รู้สึกว่ามันมีโอกาสที่จะได้มาใช้เวลาร่วมกัน ได้มีโอกาสได้มีเวลาความสุขร่วมกันนะ ลองชวนกันไปทำอะไร ลองชวนกันเดินทาง ลองชวนกันท่องเที่ยวดู ลองแบบแพลนอะไรที่แบบไปด้วยกันนะคะ เที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ย มันจะทำให้ความสัมพันธ์กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะ มาดูซิว่าเขาคนนั้นเนี่ยคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ แม้ว่ามันน่าจะมีเรื่องจุกจิกเข้ามาในความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ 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 The Empress คุณเป็นยังเป็นหนึ่งในดวงใจนะคะ ยังเป็นผู้หญิง ยังเป็นแฟน ยังเป็นสามี เป็นภรรยาที่ดี เป็นคนที่เขารู้สึกว่าเป็นคนที่ทำงานเก่งมาก เป็นคนที่เขาชื่นชม เป็นคนที่เขารักนั่นแหละ แต่มันอาจจะมีเรื่องที่เข้ามา ไม่ได้ทันตั้งตัวนะคะ ในพลังงานของเขา Three of Cups บางคนอาจจะทะเลาะกันในเรื่องของคนติดเที่ยวติดเพื่อนไปเที่ยวบ่อยไปข้างนอกบ่อย ไม่ค่อยมีเวลาด้วยกันนะคะ คือตัวเขาเองอ่ะอาจจะรู้สึกสะดุดบ้างในความรักความสัมพันธ์ แต่ความรู้สึกที่มีให้คุณเนี่ยเมย์รู้สึกว่ายังเหมือนเดิม เขายังรักและรู้สึกชื่นชมคุณเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังอยากให้คุณเป็นคนคนนั้นของเขาแหละ เป็นผู้หญิงในดวงใจ เป็นผู้ชายในดวงใจ เป็นคนคนนั้น เป็นแฟนที่ดี เป็นแม่ของลูกที่ดี เป็นพ่อของลูกที่ดี นี่คือสิ่งที่เขายังคิดกับคุณนะคะ ไม่ได้อยากที่จะปล่อยมือไปไหน เนาะ Death นะคะ บางคนกลัวจังเลย กลัว Death ไพ่ Death เนี่ยมันมีอะไรที่มันจะไม่ดีหรือเปล่า จริงๆมันไม่ใช่นะคะ มันรู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะกำลังคิดหาปัญหาจบเรื่องราวจบปัญหาที่มันคาราคาซังนะคะ อยู่ แต่ว่าตอนนี้อาจจะยังทำอะไรไม่ได้ บางคนเขาอาจจะ งานเยอะ ธุรกิจเยอะ จะต้องเดินทางบ่อยนะคะ จะต้องห่างกันหรืออะไรเงี้ย เมย์รู้สึกว่าตัวเขาเองกำลังหาหนทางอยู่ กับการที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของเขากับคุณเนี่ยดีขึ้น กลับมาคุยกัน กลับมามีเวลาให้กันมากขึ้นนะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่ King of Cups เขาอาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำนะคะ เขาอาจจะ เป็นคนที่ขาวท้วมๆนะคะ หรืออาจจะขาว ขาวแบบสูงก็ได้ เป็นคนที่ค่อนข้างโรแมนติก หน้าหวานๆนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย เขาจะเป็นคนที่ซอฟต์ ดูซอฟต์ ดูอ่อนไหวง่ายนะคะ จะเป็นลักษณะประมาณนั้น เป็นคนที่โรแมนติกนั่นแหละนะคะ อารมณ์ค่อนข้างอ่อนไหว บางคนก็อาจจะแสดงออกว่าเขาเองอ่ะไม่ได้อ่อนไหว เป็นคนนิ่งๆ แต่ลึกๆอ่ะ เขาเป็นคนที่ อ่อนไหวมาก ขี้น้อยมาก ขี้น้อยใจมากนะคะ นี่คือตัวตนของเขานะ แต่ความรู้สึกที่เขามีให้คุณตอนนี้เขาอยากไปต่อ เขาอยากที่จะก้าวข้ามอุปสรรคที่มันมีอยู่กับความสัมพันธ์ตอนนี้ไปกับคุณ ยังไม่ได้อยากไปไหน ยังไม่ได้อยากปล่อยมือ ยังอยากที่จะไปกับคุณต่อนะคะ อันนี้คือพลังงานของเขานะ โอเค มาดูว่าไพ่ Romance Angel เนี่ยอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ Retreat it's time to disconnect from the world ไปเที่ยวด้วยกัน หาเวลาใช้ด้วยกัน เที่ยวด้วยกันนะคะ Attraction you attract romantic love by enjoying this moment fully เหมือนไพ่บอกว่า คุณจะดึงดูดความรักที่มันโรแมนติกโดยการที่คุณเองอะปลดปล่อยให้ตัวเองได้มีความสุขกับช่วงเวลานี้ แบบจริงๆนะคะ Keep an open mind your soulmate may differ from your usual type and expectation ถ้าคุณมีแฟนมีคู่อยู่แล้วเมย์รู้สึกว่าบางครั้งเราเองก็ต้องเปิดใจว่าคนเราอ่ะคือบางทีมันก็ไม่ได้เหมือนแบบที่เราคิดไว้ทุกอย่างนะคะ ก็ได้นะYou deserve love you are lovable คุณคู่ควรกับความรักดีๆนะ Finance and career นะคะ Financial issues are a factor in your love life right now บางคนเนี่ยมีปัญหากันในเรื่องของการงานการเงินคู่อาจจะไม่มีเวลาให้คุณก็ได้ นะคะ แต่เมย์รู้สึกว่าเขาเองก็ยังรักคุณเหมือนเดิมนะ ยังอยากที่จะไปต่อกับคุณเหมือนเดิมเนาะ โอเค ไพ่ Rose Oracle อยากจะให้คำแนะนำอะไรกับคุณนะคะ ไพ่ Rose Oracle อยากจะให้คำแนะนำอะไรกับราศีสิงห์ Rose without thorns นะคะ You have a right to your joy peace sweetness of life คือบางครั้งคุณอาจจะ ลืมไปว่าคุณเองก็ คุณเองมีสิทธิ์ที่จะปล่อยให้ชีวิตตัวเองมีความสุขนะคะ กับขณะปัจจุบันกับปัจจุบันขณะ โดยที่ไม่ต้องมากังวลกับอะไรมาก ใช้ชีวิตทุกวันให้เต็มที่มีความสุขกับสิ่งเล็กๆในทุกวัน ปล่อยให้ตัวเองได้มีความสุข อนุญาตให้ตัวเองได้มีความสุขนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่บอกมานะ โอเค ถ้าคนคนนี้เขาบอกอะไรกับคุณได้เนี่ยเขาอยากจะบอกอะไร บุคคลคนนี้ถ้าเขาบอกอะไรกับคุณได้เขาอยากจะบอกอะไรคะ บุคคลคนนี้ถ้าเขาบอกอะไรกับคุณได้เขาอยากจะบอกอะไรคะ I feel you leaving me behind เขาคิดว่าคุณเองอะ ทิ้งเขาไว้ข้างหลังนะคะ I wish I could share my good news with you เขาอยากที่จะแชร์เรื่องราวดีๆกับคุณนะคะ I know that I crossed the line with you เขารู้ดีว่าเขาทำเกินไป เขาข้ามเส้นอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะ I regret lying to you บางคนเขา โกหกคุณแล้วเขาเสียใจ นะคะ Sometimes I stay awake thinking about you บางครั้งเขาก็นอนไม่หลับเนี่ย เพราะว่าคิดถึงคุณนะคะ I love you unconditionally เขารักคุณแบบไม่มีเงื่อนไข So many things remind me of you หลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง คอยย้ำเตือนเขาถึงคุณเสมอ I hope that you can forgive me one day เขาหวังว่าวันหนึ่งคุณจะให้อภัยเขาได้นะคะ You came closer than anyone ในทุกๆคนที่เขารักมาคุณเองเข้าใกล้หัวใจเขาได้มากที่สุดไพ่ใบสุดท้าย sweet มาก I love you นะคะ เขารักคุณแล้วรักคุณมากนะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะคะสำหรับความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมนี้ ขอบคุณมากๆที่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง อยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์ ID ที่มีให้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย